เมื่อราวสามร้อยปีที่เพิ่งผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศอันคึกคักในบ่อนการพนันที่ระคนด้วยความสมหวังและผิดหวังจากนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย เชอวาริเยเดอเมเร่ หนุ่มเจ้าสำราญจากตระกูลขุนนางชั้นสูงของฝรั่งเศส กลับกำลังครุ่นคิดถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเดิมพันในเกมทอดเต๋า ทั้งที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ช่ำชองในเกมนี้ แต่ทำไมผลลัพธ์ที่ได้ นอกจากจะไม่เหมือนกับที่เขาคิดแล้ว ยังกลับขัดแย้งกับประสบการณ์ตรงของเขาอีกด้วย ความสงสัยของเมเร่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่ววูบ เขาไม่ได้ทอดทิ้งปัญหานี้ไว้ในบ่อนแห่งนั้น หากแต่กลับพกมันติดออกมาด้วย และความกระหายใคร่รู้ในคำตอบ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้เมเร่พยายามค้นหาคำอธิบายในหลากหลายทาง รวมถึงการนำปัญหานี้ไปถามกับเบลปาสกาล ปราชญ์ผู้ทรงภูมิแห่งยุค ปัญหาที่เมเร่ถามกับปาสคาลผู้เป็นมิตรรักมีสองข้อ หนึ่งคือปัญหาเกี่ยวกับเกมลูกเต๋าที่ว่า
จากประสบการณ์ของเรา หากทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกสี่ครั้ง เต๋ามักจะออกแต้มหกอย่างน้อยก็สักครั้ง แต่ครั้นพอทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันจำนวน ยี่สิบสี่ ครั้ง ซึ่งมากครั้งกว่าการทอดแบบลูกเดียวถึงหกเท่า ผลที่ได้ก็น่าจะมีเต๋าให้แต้มหกพร้อมกันทั้งสองลูกออกมาบ้าง แต่ที่ไหนได้กลับแทบไม่พบเหตุการณ์อย่างนั้นเลย เราทดลองอย่างนี้ก็หลายต่อหลายครั้ง ผลก็ยังออกมาเหมือนอย่างเดิมๆ ปาสกาล ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ล่ะ
ส่วนปัญหาอีกข้อ เป็นปัญหาที่มีโครงสร้างคล้ายกับปัญหาที่พาซิโอลี นักคณิตศาสตร์และบิดาแห่งงบดุลด้านการบัญชี ได้เสนอเมื่อราวร้อยกว่าปีก่อนหน้า เกี่ยวกับการแบ่งเงินเดิมพันในเกมพนันที่จำเป็นต้องหยุดก่อนที่เกมจะสิ้นสุด ซึ่งปัญหานั้นมีอยู่ว่า
ถ้าชายสองคนที่มีฝีไม้ลายมือในการเล่นพนันขันต่อทัดเทียมกัน ได้กำหนดกติกาการพนันว่า หากผู้ใดทำแต้มได้ถึงห้าก่อน ผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะและได้เงินเดิมพันไปทั้งหมด ต่อเมื่อการแข่งขันดำเนินมาถึงเจ็ดเกม ก็เกิดมีเหตุที่ทำให้การแข่งขันต้องยุติลง ขณะนั้นชายคนแรกทำแต้มได้แล้วสี่แต้มส่วนอีกสามแต้มเป็นของชายอีกคนหนึ่ง แล้วเขาทั้งคู่ควรจะแบ่งเงินเดิมพันกันอย่างไร ถึงจะยุติธรรมที่สุดล่ะ
ปัญหาของเมเร่ทั้งสองข้อนี้ ได้สร้างความตื่นเต้นและท้าทายให้กับปาสกาลเป็นอย่างมาก จนเขาถึงกับต้องเล่าให้ปีแอร์เดอแฟร์มา เพื่อนนักคณิตศาสตร์ชื่อก้องและปราชญ์ร่วมสมัยได้รับรู้ถึงปัญหานี้ นักคณิตศาสตร์แห่งอัสดงคตประเทศทั้งสอง ต่างมุ่งมั่นและร่วมกันหาคำตอบของปัญหาโดยได้สานเสวนาวิชาการผ่านจดหมายโต้ตอบระหว่างกัน จนได้รับคำตอบที่ต้องการ ซึ่งในการต่อมาลิขิตสารชุดนี้เป็นที่รู้จักกันในนามของ ปาสกาล แฟร์มา คอเรสปอนเดนซ์คำตอบที่พบนี้ไม่ได้มีค่าเพียงแค่สนองต่อความกระหายใคร่รู้ของบรรดานักวิชาการหรือนักเสี่ยงโชคการพนันทั้งหลายแต่ถ่ายเดียว หากแต่คำตอบนี้กลับกลายเป็นสมบัติอันเลอค่าของวงการคณิตศาสตร์ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งในปัจจุบันรู้จักกันในชื่อว่า ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น คือศาสตร์แห่งการแปลค่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นของเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น ให้อยู่ในรูปจำนวนตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง ทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับจำนวนตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนี้ แม้จะเริ่มบ่มเพาะจากเมล็ดพันธุ์แห่งอบายมุข หากแต่กลับเติบโตอย่างรากระบัดใบ เป็นไม้ใหญ่ทรงคุณ โดยได้รับการพัฒนาสานต่อจากนักคณิตศาสตร์ยุคต่อๆมา และถูกนำไปประยุกต์ใช้ในวงกว้าง เช่น คริสเตียนฮอยเกน ผู้วางรากฐานความน่าจะเป็นต่อจากปาสกาล คอนโดเซ่ ผู้นำความน่าจะเป็นไปใช้ในระบบลูกขุนและการเลือกตั้ง โทมัสเบส ผู้รังสรรค์ทฤษฎีบทความน่าจะเป็นมีเงื่อนไขแบบเบส ลาปลาส ผู้นำในศาสตร์สาขาทฤษฎีความน่าจะเป็นเชิงวิเคราะห์ เกรเกอร์เมนเดล นักบวช ผู้นำความรู้ด้านความน่าจะเป็นไปอธิบายหลักการทางพันธุศาสตร์ เมนาร์ด เคน ผู้จุดประกายการใช้ความน่าจะเป็นในเศรษฐศาสตร์และสถิติ คอโมโกลอฟ ผู้เปิดประตูสู่โลกความน่าจะเป็นเชิงสัจพจน์ นอกจากนี้ ความน่าจะเป็นยังเป็นศาสตร์ที่ได้รับความสนใจและพัฒนาต่อยอดจากนักคณิตศาสตร์ของไทยหลายต่อหลายคน เช่น รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิรุณบุญยสมบัติ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษณะเนียมมณี เป็นต้นในชีวิตประจำวันของเรานั้น หลากหลายเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ล้วนบังคับให้เราต้องตัดสินใจที่จะเลือกหรือไม่เลือก ตัดสินใจที่จะกระทำหรือไม่กระทำแทบจะทั้งสิ้น เราอาจจะตัดสินใจเพราะเราแน่ใจในผลที่จะเกิดขึ้นว่าต้องเกิดขึ้นแน่ๆ หรือต้องไม่เกิดขึ้นแน่ๆ หรือเราจำเป็นต้องตัดสินใจ เพียงเพราะเราคาดเดาว่าน่าจะเกิดผลแบบนั้นๆขึ้น และเพราะความไม่แน่นอนของการเกิดขึ้นในประการหลังนี้เอง ความสามารถในการประเมินได้ว่าเหตุการณ์ใดมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มาก และเหตุการณ์ใดมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้น้อย จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในการตัดสินใจ
รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่เก้าประจำวันที่สองพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลขที่ออก
แม้ว่ามนุษย์ จะมีและใช้สำนึกและประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการประเมินโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่แทบจะตลอดเวลา แต่ก็มีหลายเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประเมินโอกาสการเกิดขึ้นที่คลาดเคลื่อน เช่น เราอาจเคยได้ยินคำพูดที่ว่า
ไม่ซื้อสี่สี่หรอก เลขเบิ้ลออกยาก
ทั้งที่โอกาสที่ผลการออกสลากรางวัลเลขท้ายสองตัว จะเป็นเลขสองตัวใดนั้นเท่ากันทั้งหมด
ซื้อเลขอื่นเถอะศูนย์หนึ่งอย่าไปซื้อเลย เพิ่งออกไปงวดที่แล้วเอง
ทั้งที่เมื่อพิจารณาเฉพาะครั้งนั้นๆแล้ว โอกาสที่ผลจะออกเป็นศูนย์หนึ่งนั้นเท่ากับโอกาสที่ผลจะออกเป็นเลขอื่น
เวลาไปจับใบดำใบแดงเนี่ยนะ ยิ่งจับได้เป็นคนท้ายๆอะดี เพราะว่ามีโอกาสที่จะจับได้ใบแดงมากกว่าคนแรกๆ
ทั้งที่โอกาสที่จะจับได้ใบแดงของใครนั้นขึ้นอยู่กับผลการจับของคนก่อนหน้า และบ่อยครั้งที่ความน่าจะเป็นถูกนำมาใช้ในการเปรียบเปรยเพื่อสะท้อนภาพของโอกาสที่น้อยมากๆให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น เช่น ในการเปรียบเทียบโอกาสในการได้เกิดเป็นมนุษย์ของเหล่าเวไนยสัตว์และอเวไนยสัตว์ว่าเป็นเรื่องยาก อุปมาเสมือนประหนึ่งเต่าตาบอดที่ดำดิ่งอยู่ในห้วงลึกแห่งมหรรณพอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งมีห่วงทองขนาดใหญ่กว่าหัวเต่าสักเล็กน้อยห่วงหนึ่ง ลอยอยู่บนผิวนาที ครั้นเมื่อครบทุกหนึ่งร้อยปี เต่าบอดตัวนั้น จึงจะลอยคอโผล่หัวขึ้นมาจากมหาสมุทรเสียสักครั้งหนึ่ง โอกาสที่เต่าตัวนั้นจะโผล่แล้วสวมหัวเข้ากับห่วงได้พอดีนั้นเกิดขึ้นได้ยากฉันใด โอกาสที่เหล่าสรรพสัตว์จะได้เกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดขึ้นได้ยากฉันนั้น แต่เมื่อพิจารณาในมุมมองของความน่าจะเป็น โอกาสที่พอจะเกิดขึ้นได้ แม้ว่าจะน้อยสักเพียงใด ก็ยังเทียบไม่ได้กับโอกาสของเหตุการณ์ที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย เหมือนกับเต่าทะเลตัวนั้น แม้จะดูมืดมนและมีโอกาสน้อยสุดประมาณเพียงใด แต่โอกาสที่เกิดขึ้นได้นี้ ก็ยังมากกว่าโอกาสที่จะโยนลูกเต๋าแล้วให้ขึ้นแต้มเจ็ด ซึ่งไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ไม่ว่าจะทดลองโยนไปยาวนานกี่กับกี่กัน และหลายต่อหลายเหตุการณ์ การประเมินโดยความรู้สึกกับผลที่เกิดขึ้นจริง ก็กลับขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง ดังเช่นในปฏิทัศน์วันเกิดที่ว่า หากมีใครสักคนพูดขึ้นมาว่าในห้องนี้มีคนอยู่ ยี่สิบสาม คน ต้องมีคนที่เกิดวันที่เดียวกันและเดือนเดียวกันอยู่อย่างน้อยก็คู่หนึ่งแน่ๆ โอกาสที่คำกล่าวข้างต้นจะถูกต้องจะมีมากน้อยเพียงใดหนอ แม้จะรู้สึกว่าใครคนนั้นคงจะกล่าวผิดเสียแล้ว หากแต่ศาสตร์แห่งความน่าจะเป็นสามารถอธิบายได้ว่า แม้มีจำนวนคนแค่เพียง ยี่สิบสาม คน ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้โอกาสของการมีคนเกิดวันเดือนซ้ำกัน มากกว่าโอกาสของการไม่มีการเกิดซ้ำ ทั้งๆที่มีวันให้เกิดแตกต่างกันได้ถึง สามร้อยหกสิบห้า แบบสำนึกเกี่ยวกับโอกาสที่น่าจะเกิดขึ้นนี้ แม้บางครั้งอาจจะสอดคล้องเป็นจริงกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ แต่หลายต่อหลายเหตุการณ์ก็ทำให้เราตระหนักได้ว่า เราไม่สามารถอาศัยเพียงการด้นเดาหรือประสบการณ์เก่าแต่ถ่ายเดียวในการตัดสิน หากแต่สิ่งที่จะสามารถอธิบายถึงโอกาสที่น่าจะเกิดขึ้นของเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านั้น ก็คือศาสตร์แห่งความน่าจะเป็น เหมือนดังเช่นที่เมเร่ผู้จุดประกายเคยได้รับคำอธิบายมาแล้วจากปาสคาล